สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีครับทุกคน ฮัลโหล
ผมลงยุก
บอกจะนอนไงแล้วเคี้ยวอะไรตุ้ยๆเลยฮะ
ผมต้องกินก่อนไงผมลืม
ฮัลโหล สวัสดีครับผมเพิ่งเรียน เสร็จเลยเลิกช้าเลย ดึกเลยวันนี้
น่ะ เชื่อกิน
ก็พี่เพิ่งเรียนเสร็จเนี่ยพี่อยู่
กินอกไก่
อืม
ที่กินของทอดทอด
ก็กินอะไร โอ้โห ฟิตเว้ย
ไม่ได้กินทุกวันหรอก
เดี๋ยวนี้ฟิตใช่ไหม
จะตามพี่ไม่ทัน
พี่ต้องเพิ่มน้ำหนักก่อน
ผมก็ต้องเพิ่มเหมือนกัน
เราอะเพิ่มนู่น10 โลนู่น
เพิ่ง เป็นเฮ้ย พี่ไมค์
เราก็เพิ่ม10 โลนู่น
15
15เลยเหรอ80อ่ะนะ
ตอนนี้ผมประมาณเท่าไหร่62
มันโอ้ยใช่เหรอ เจ้าความรัก จริงเหรอพี่ใหม่น้ำหนักเท่ากันเลยเนี่ย ตอนนี้พี่หนัก68อ่ะ
เรามาไลฟ์ ให้แฟนคลับดูเรากิน
อืม อร่อยจัง
อืมอร่อยจัง
<laughs>
นอนดึกสุดยอด
สุดยอด
พี่มิวเพิ่งเลิกครับ
อะไรนะ
ไม่พี่เขาบอกนอนดึกสุดยอดไงพี่ บอกพี่เพิ่งเลิกเรียน
เออเพิ่งเลิกเรียนเนี่ย
มดขึ้น
อืม
โอ้ วันนี้ทำไมคนดูเยอะจัง
ผมจะ20,000แล้วอะ
19.8เอา20,000แล้ว
ได้20,000แล้ว เนี่ยทุกคนชวนกลับคุยไปก่อนนะผมกินข้าว
ผมเลยคำหนึ่ง
ไปฟิตเนสมาปะ
วันนี้ไปเลย
เรื่องอะไรวันนี้
อก
อก
หน้าแข็ง มันยุ่งมาก อุ๊ย
อะไรในหัว
อุ๊ย อกไก่
<laughs> ใช่เหรอ
ล้างมือก่อน
อ๋อ น้องหายไปแล้ว
อ้าว เมื่อกี้มันขึ้นหยุดเชื่อมต่อชั่วคราวครับพี่
ถึงว่ามันค้างๆตอนนี้แบบ หิวด้วยง่วงด้วย
Love you guys เด็กๆกินตอนดึกนิสัยไม่ดีทำให้อยากกินด้วย
ทุกคนต้องเป็นเพื่อนกันครับ
ไหนบอกไม่กินมื้อดึกไงพี่มิว
หิวอ่ะ
พี่มิวเพิ่งเลิกครับ
ก่อนเรียนกินได้แค่นิดเดียวเองเหรอ หัวหกหมดเลย
พี่มิวแก้มตุ๋ยมาก สิวผมขึ้นอีกอะ
มันชอบขึ้นลงปาก
พักผ่อนน้อยอะพี่
แอบไปพูดอะไรไม่ดีเปล่าเดี๋ยวไปขึ้นลงปาก
นี่ก็ไม่ปากเท่าไหร่นะ
อ่ะ
โอ้โห พรุ่งนี้จะสอบแต่ก็อยากดู
อ่านหนังสือเสร็จหรือยังครับ
ต้องสอบก่อนนะครับ แต่ช่วงนี้สอบกันหลายที่นะพี่
ไม่เทอมมาช่วง
สู้ๆครับ ผมไม่มีสอบ
หมีห่าว นี่คือนั่งมาตั้งแต่
อะไรนะพี่
เขาบอกว่า รอตั้งแต่สาม
ขอให้สำลัก
ใครบอกให้ผมรัก
พี่เมย์
สาธุ คนที่ชอบแช่งคนอื่นเนี่ยสาธุ
อืม พี่เมย์ชอบแกล้งคนอื่น
มันทำไมเสียงสะท้อนอ่ะ เอาไม่สะท้อนแหละ
Say happy birthday to me. Happy birthday ครับ อะไร โอ้ยจะจาม ผมมันเป็นทรงมากเลยตอนนี้
เพิ่งตัดไม่ใช่หรอ
ใช่พี่ มันก็ ดูสั้นลงไม่เท่าไหร่ ก็ยาวอยู่ กลับไม่กินอะไรหรือ กินจนหมดแล้วครับ
ครับบอกกันมาก็แอบกิน
26,000แล้ว
โอ้ย
อย่าลืมแปรงฟันกันนะ เดี๋ยวฟันผุ พี่มิวหยุดกินสัก5 นาทีแล้วมาคุยกันก่อน
ก็ให้น้องพูดหน่อย
มีแต่พูดถึงพี่มิวบอกว่าเรื่องกินมืดกินดึกกินดึกเนี่ย
คนมันหิว
มากินอีกแล้วกินเก่งเนี่ย
หิวอ่ะ ขอป้อนน้องหน่อยฮะอ้าม อ้าม
เป็นปลาเลย
เดี๋ยวให้อาหารปลาเลย
พี่มิวกินจริงจังมาก
เริ่มหิวแล้วนะคะ
ผมก็ยังหิวหิวอยู่เลยเนี่ย
อ้าวแย่แล้วไม่ได้นอนแล้ว
มีอะไรกินไหมเนี่ย
แฮมเบอร์เกอร์ไม่มีหรอในตู้เย็น
อ๋อเออใช่ผมเพิ่งฝากเพื่อนซื้อแฮมเบอร์เกอร์มาเนี่ย
ใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวผม นี่รวบไปเลย เคยดูเรื่องอีกาป่ะพี่
เคย
นี่ผมเป็นเกนจิ
ต้องทำทรงนี้เลย
คือดืด
ทรง ทรงดีเจน
ทรงอะไรนะ
ทรงดีเจน เพื่อไปหล่อๆกัน
ทรงคนไหน อ๋อที่มันมาข้างหน้านะพี่
อืมไม่รู้ว่าพี่เซ็ตแล้วแบบเหมือนเป็นหลอดๆอยู่ข้างหน้า
เป็นก้อนๆใช่ไหม
ใช่ ไว้พอแล้วเดี๋ยวอ้วน
เนี่ย
เออ
มันไม่เป็นก้อน ไม่ได้ ผมมันต้องยาวมากนะ
อืม
นั่นทรงผมหรือรังนกอีอี ม้วนเป็นรังนกก็ได้
แต่ข้างหน้ายังยาวอยู่
ยาวพี่ข้างบนก็ยาว ผมดึงขึ้น ทำผมดีๆก่อน
ไป แป๊บนึงนะไปทิ้งขยะก่อน
น้องสิวขึ้นใช่ไหมใช่ครับ ที่กลับมาจุกไหม ไม่มียางครับ อยากดูธารไทป์ซีซั่น2แล้ว ยังไม่ได้ถ่ายเลยครับ มีคนแอบร้องเพลง
บนแหละ
มีคนแอบร้องเพลง
ใครแอบร้องเพลง
พี่มิวไง
ไม่ได้แอบร้องเพลง
นอนดึกสิวก็ขึ้นหรอก ใช่ครับ สิวเยอะมาก2 เม็ดครับ
แต่งหน้าบ่อยไง
ใช่ เพิ่งได้พักหน้าก็ขึ้นเลย
หึ
ได้พักหน้าวันนี้ก็ขึ้นเลย
เอา
เมื่อวานผมก็แต่ง
โอ้ยหัว
อิ่มแล้วก็นอน
เที่ยงคืนแล้ว
เนี่ยแวะมาทักทาย
เดี๋ยวมาทักทายทุกคน
พี่ๆแฟนคลับ
โอ้ย28,000แล้วอ่ะ
อย่าเพิ่งนอนกดไหลย้อนนะ
กดไหลย้อนกดไหลย้อน เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ต้องตื่นตี
จะสาว
5เนี่ย
เชงเม้งอะนะพี่
อะไรนะ
เชงเม้งอะนะพี่ไปเชงเม้งที่ไหนจังหวัดอะไร
ชลบุรี ชลบุรี เดี๋ยวที่บ้านออกตี 5:30
เออแต่ว่า
อย่างรีบ
ตอนเด็กๆแต่ก่อนเนี่ยเวลาผมไปเชงเม้งอะ
อืม
ผมต้องออกจากบ้านประมาณตี 3อะไรเงี้ยแล้วแบบ
หึ
แม่ก็ชอบไปปูที่นอนในรถแล้วก็นอนในรถไป
ทำไมต้องเช้าขนาดนั้นนะ
เพราะว่า ผมต้องไปไหว้สองหรือสามที่นั่นแหละ
อืม
มีของฝั่งทางแม่แล้วก็มีของทางญาติอีก
เอาแล้วเขาไปวันเดียวกันเลยเหรอ
ใช่ก็ไปทีเดียวเลยพี่
อืม โอ้โห
ก็ไปไหว้หลุมของแม่ก็ประมาณ6 โมงอะไรเงี้ย แล้วก็กินข้าวแล้วก็ไปไหว้
อืม
อีกหลุมหนึ่ง
อืม
ก็เสร็จประมาณเที่ยงเที่ยง อีกหลุมหนึ่งหลุมใหญ่เว้ยมันแบบ รวมญาติหลายคน
อ่ะมีแบบนั้นด้วยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
นี่คือจังหวัดอะไรอะ
ไม่จำไม่ได้ไม่น่าจะชลบุรีแหละพี่
โอ้ย ที่แบบต้องไปโปรยสายลุงใช่ไหม
อะไรนะพี่
ที่แบบต้องไปโปรยสายลุงมั้ย
อะไรนะครับ
เราได้โปรยสายลุงมั้ย
โปรยพี่แบบแต่งหลุมอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ผมเซ็งอย่างหนึ่งเวลานั่งรถไปเชียงเม้ง
ทำไมอะ
เหม็นปลาหมึก
หึ
จะมีปลาหมึกแห้งไว้ด้วยพี่ผมว่า
หึคืออะไรปลาหมึกแห้ง
เป็นปลาหมึกแบบเป็นตัวพี่แล้วเป็นปลาหมึกบดแห้ง
อันนี้คือเอาไปไหว้เหรอ
ๆใช่ใช่ใช่ มันก็จะมีกลิ่น
เอ๊ะทำไมบ้านพี่
ไม่รู้เหมือนกันพี่
ไม่เห็นมี ที่แบบที่ต้องไปทานลงเจป่ะได้ทานลงเจป่ะ
ใช่ข้าวต้มอะไรอย่างเงี้ยนะ
เออข้าวต้มที่แบบข้าวต้มจืดจางที่ข้าวน้อยๆมีแต่น้ำเยอะ
ใช่ใช่ใช่ กลับก็จืดจืด
ๆเออใช่ไหม
ก็ต้อง
กินอะไรไม่ได้เลยแล้วที่บ้านชอบกินจังเลย
ใช่พี่ แต่มันก็ได้ feel ดีพี่
อืม อันนี้เราอาบน้ำหรือยัง
ยังเนี่ยผมว่าจะไลฟ์เสร็จแล้วค่อยไปอาบ
อืม ที่ตอนแรก เล่น คอมหนึ่งสี่ดาวแล้วอะ
ไปหล่นนะพี่
เมื่อวานล่วงถึงคอมสองอะ
ใช่พี่
อืมนี่แบบ
กดเลยครับพี่สิงห์
ฮะ
กดกับพี่สิงห์ครับพี่
ใช่เล่นกับสิงห์ด้วย
สองคนเหรอ
เล่นเองด้วยอืมเมื่อวานแบบไม่มีใครเล่นเลย
เมื่อวานผมก็ไม่ได้เล่น
เมื่อไรกดกับสิงห์ ได้มาหนึ่งดาวยังไม่พ้นคอมสองเลยแต่ตอนนี้ขึ้นมาคอมหนึ่งเลย
อีกนิดเดียวพี่
เนี่ยไม่ยอมเล่นกับพี่เลยชอบเล่นแต่กับเพื่อน
เอ้าก็มันกดห้าไงพี่
ไม่ยอมชวนเลยเดี๋ยวนี้
<laughs> มันมีตี้เพื่อนอยู่แล้วไงแบบครบตั้งแต่แรกแล้ว
อืมอืม
เฮ้ย
คืออะไร
เปล่าพี่ดิวบอกเขาคุยกันไม่อ่านคอมเมนต์เลยมึง
<laughs>
save หวานใจ
save หวานใจ ต้อง save หวานใจแล้วตอนนี้
อ่านอยู่ครับ
ก็บอกพวกเราไปนอนไหมปล่อยเขาจีบกันไป ไหนกลับร้องเพลงให้ฟังหน่อยเร็ว
เพลงอะไรพี่
อยากร้องเพลงอะไรก็ร้อง
ฉันไม่ยอมให้เธอเดินไปกับใครคนไหน
เออไม่ยอมนี่เลย
<coughs> ดึกแล้วเสลดเยอะ
เบิ้ลอีกแล้วเบิ้ลอีกแล้ว
พี่กับตาเยอะมากพี่กับง่วงครับ
เขาบอกดูแลสุขภาพด้วยนะ
เออใช่พี่เดี๋ยวนี้โควิดแรงมากเลย
อืม แรงจริง
แบบลามไปทุกวงการนักบอลติดตั้งหลายคนเลยตอนเนี้ย
อืม เนี่ยฝึกงานเราใส่แมสด้วย
ก็ตอน นั่งในออฟฟิศก็ไม่ได้ใส่
ใส่เถอะเอาจริง แต่น่ากลัวนะ แบบเวลาไปข้างนอกอะ
น่ากลัวจริงพี่ แบบเราไม่รู้ว่าใครเขาไปทำอะไรกันมาบ้างเนาะ
อืม เราจึงอยากอ่านบททานไทยแล้ว
นั่นดีผิดละทานไทยเขาจะเลื่อนถ่ายไหมนี่
อ๋อต้องได้ถ่ายสิ
ถ้ามันไม่เบาลงอะตอนนั้น
อืม แต่น่าจะเบาแล้วไหมช่วงนั้นอะอีกตั้งหลายเดือน
ไปนอนเถอะนะคะง่วงแหละดูออก
ใครง่วงผมไม่ง่วง
ไปนอนไปอาบน้ำได้แล้วปิดไลฟ์ต้องหลับแน่เลย อ๋อเดี๋ยวอาบน้ำก่อนครับ
เมื่อไหร่ผมจะตรงสักที
ผมอะนะ
ฮะ
หมายถึงผมเหรอหรือว่าพี่
หมายถึงพี่สิ
ที่ดัดพี่ชีรอบนั้นนะ
อืม
ยาวเลยพี่
มันหย่อยอ่ะ
มันก็เซ็ตยากอะพี่ถ้าผมตรงอะ
อืม
พี่น้องคือไม่ไหวแล้วอะไหวอยู่ครับ
ไว้อยู่ครับเหรอไว้อยู่ครับเหรอ ปกติพี่กัฟนอนตี 4ไม่ใช่เหรอ
ไม่ถึง
ถึง
ผิดคนแล้วไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่กัฟแล้วเป็นใคร
ไอ้กุ๊บ
กุ๊บไหนวะ
แปดไอ้ครับ
อะไรกัฟอะไร แล้วกุ๊บนี่ต้องหน้าตาเป็นยังไง
เป็นแฝดหน้าตาเหมือนกับเลย
แล้วนิสัยเป็นยังไง
เหมือนกับทุกอย่าง
แล้วตอนนี้กุ๊บอยู่ไหนไหนลองเรียกกุ๊บมาดิไอ้กุ๊บไอ้กุ๊บอยู่ไหนไอ้กุ๊บกุ๊บ
กุ๊บกุ๊บ ว่าไง
กัฟอยู่ไหนแล้วอะ
เดี๋ยวผมเรียกให้ครับพี่ ครับครับ ว่าไงครับพี่
เดี๋ยวพี่ขอคุยกับกุ๊บแป๊บนึงดิ
<laughs>
ขอคุยกับกุ๊บแป๊บนึง
เหนื่อยแล้วพี่ไอ้กูไปนอนละ
ไม่เอาเรียกกุ๊บมาคุยก่อนไหนเมื่อกี้บอกกุ๊บนอนตี
ไม่เอา
4
เกรงใจไอ้กุ๊บ
ไหนบอกกุ๊บนอนตี 4ไงเมื่อกี้เนี้ย
วันนี้มันง่วง
อะไรนะ
วันนี้มันง่วง
แต่กัฟไม่ง่วง
กับก็ง่วง อยากเห็นแมวจูค่ะแมวจูอยู่บ้านครับผม
แมวจู แมวจูไม่มีที่คอนโดนะ
<laughs> เล่นอะไรกันกุบกับเนี่ย
กรุบกับ เป็นน้องกุ๊บกิ๊บ
กุบกับ
กุ๊บกับกุ๊บกับเป็นน้องพี่กุ๊บกิ๊บ
กุบกิ๊บไหนครับ
พี่กุ๊บกิ๊บ
ชอปเปอร์ไปไหนคะ
ชอปเปอร์ไปนอนครับชอปเปอร์นอนตั้งแต่3 ทุ่มครับ ชอปเปอร์เป็นเด็กอนามัยครับเพราะชอปเปอร์ต้องตื่นมาตักบาตรตอนเช้า
อืมจือจือจือ
โอ้โหสิวเป่งแล้วที่คิ้วอ่ะ
ให้แฟนคลับดู
มีสิวผมก็มีโอ้ยทำไมขี้แมงวันเยอะจังเลย
อืม
ตอนเด็กไม่มีเลยนะมันเพิ่งขึ้น โอ้ยใช้คำว่าตอนเด็ก
ตากแดดอะไรพวกนี้พี่
ตอนนี้ก็ยังเด็กอยู่ กุบกับกุบกับ เมื่อไหร่กุบกับจะ พาน้องมิวขึ้นคอนบ้างครับ
คอนคิวเลอร์นะครับพี่
คอนเจอริง
คอนจูริง ทำไมของผมภาพมันช้ากว่าเสียง
เมื่อกี้ของเรามันเน็ตมันกระตุกอะไรไม่รู้ เมื่อไหร่จะพาพี่ขึ้นคอนบ้าง
นะทันกันแหละ
เมื่อไหร่จะพาพี่ขึ้นคอนบ้าง
เมื่อไหร่จะพาพี่ขึ้นคอนบ้าง ผมยังต้องให้เพื่อนพาขึ้นเลย อืม เราจะไปนอนกี่โมงครับพี่
เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะลาทุกคนแล้วก็ไปนอนแล้ว
อือฮึ พี่กลับเล่นพับจีเปล่า เล่นไม่เก่งเล่นยาก
เล่นไม่เก่งเล่นไม่เก่งเหรอเล่นไม่เก่งเหรอ ไปทุกคนถึงเวลานอนของเราแล้วเพราะพรุ่งนี้ผมต้องไปเชียงเม้งตอน ตี 5:30บ๊ายบายนะครับทุกคน
ฝันดีนะครับ
ฝันดีนะครับทุกคน
อือฮึ
บ๊ายบายนะครับ
บายบายนะครับ อยากเห็นพี่กับดุลในซีรีส์บ้าง มันไม่ใช่ตัวตนผมครับ
เดี๋ยวไปเรียกกรุ๊ปมาไปเรียกกรุ๊ปมาดุเลย
ไปโก้ไปโก้ไปโก้มาดิ ว่าไง
เดี๋ยวบอกกรุ๊ปนอนแล้วไง
ไปเรียกมันมาจากเตียงเมื่อกี้
อ๋อ สงสารกรุ๊ปให้กรุ๊ปไปนอนไป
ไปแล้วครับ สวัสดีครับพี่
บ๊ายบายฝันดีครับ
สวัสดีครับทุกคน
ฝันดีครับทุกคน
ไว้เจอกันในไลฟ์รอบหน้าครับ
ในไลฟ์เลยในไลฟ์ จึงครับผม see you again next time บ๊ายบาย good night sweet dream everybody.